นี้มีอีกสองท่านสบายดีนะเจ้า ตี้ได้ไปแอบกิ๋นน้ำมัน น้ำมันดำไขข้อ เป๋นใดพ่องเจ้า อ้ายหรือว่าเอื้อยเปิ้นกิ๋นเนาะ
ทั้งสอง
ทั้งสอง กิ๋นทั้งสอง
เจ้า
ไปญาติกิ๋นนำน้องสาว
ไปญาติกิ๋นนำน้องสาว
เจ้า
กิ๋นได้สองมื้อ
เจ้า
ก็รู้สึกว่ามีแฮงโต
เจ้า อาก๋านต๋อนแรกก่อนตี้จะกิ๋นเป๋นใดนะเจ้า
ก็คือแหละ ปวดต๋ามข้อ กล้ามเนื้อเล็กๆ น้อยๆ แหละ แต่
หลายเติบแล้วบ่น้อย
สำหรับเพิ่น
คนนวดแม่นบ่
คนนวด
เป็นคนนวดให้
แต่ว่า เจ้า อันนี้ครับ บ่กิ๋น รู้สึกปวดเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่ากิ๋นนำเพิ่นแล้วรู้สึกว่าไคเลยนะ
เจ้า
เบาตนเบาโต กิ๋นแล้วนะ
เป๋นตรงไหนพ่องเจ้าตี้เจ็บ เจ็บบอนใสพ่องเจ้า
ส่วนหลายทั่วตั๋วแหละ หมดโตโลด
โตแล้วก็ไขข้อต๋ามข้อ
ต๋ามข้อ ข้อเฮานี่นะ
เจ้า
มันจะมักลางเทื่อมันก็ปวด
แล้วก็ กล้ามเนื้อ
แล้วกล้ามเนื้อพร้อม แต่ไปกิ๋นนำน้องสาวแล้วรู้สึกว่ามีแฮง
เจ้า กิ๋นไปกี่เม็ดเจ้า
กิ๋นสองมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อ
สองมื้อ ประมาณมื้อ
ละสอง สี่เม็ดบ่
สี่เม็ด
กิ๋นมื้อ
มื้อละสี่เม็ด
ได้กิ๋น
กิ๋นได้สองมื้อ
พอเพิ่นมีน้อยเพิ่นให้น้อย
เพิ่นไปญาติกิ๋นนำน้องสาว เพราะว่าน้องสาวบ่อยากให้กิ๋น แต่ว่าไปญาติกิ๋นนำ
เจ้า แล้วก็กิ๋นแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
กิ๋นแล้วก็ รู้สึกเบาตนเบาโต
เบาเลยนะเจ้า
เบาเลย
เพราะอย่างของเอื้อยลินทรเปิ้นกระดูกนี่จะดัง เพราะว่าบ่มีน้ำมันแล้วไง กระดูก
อันนี้บ่ถึงขั้นนั้น อันนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าปวดโต
แต่ปวดตนปวดตั๋วนะเจ้า
รู้สึกดี ดีหลายอะล่ะ
เบาตนเบาโตเวลาเฮากิ๋นแล้วนะ
ไขข้อ ข้อมีหยังมันก็มูบได้สบายกว่าเก่า
อ๋อ เจ้า ก็ แต่บ่ได้ล็อกบ่ได้หยังเนาะขยับได้แต่มันเจ็บ
บ่ บ่ มันเจ็บ
เจ็บ
มันเจ็บนะเจ้า ก็กิ๋นไปได้สองมื้อเนาะ
สองมื้อ รู้สึกว่าไคหลาย ฉะนั้นจึงมานำเอายาไปกิ๋นใหม่ต่อ
เจ้า อย่างใดเดี๋ยวก็ลองไปกิ๋นต่อนะเจ้าเนาะ ว่ามันเป๋นอย่างใด เจ้า ขอบใจ๋หลายๆ นะเจ้า สบายดีเจ้า
สบายดี